Motorola ออกแบบสมาร์ทโฟนที่บางแบบน่าตื่นตาตื่นใจ Moto X เจ็ดสิบ Air Motorola ยกระดับการแข่งขันของสมาร์ทโฟนดีไซน์บางขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการเปิดตัว Moto X เจ็ดสิบ Air ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่มีความบางเพียง หก มิลลิเมตรเท่านั้น การออกแบบที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ทำให้มันเป็นสมาร์ทโฟนที่บางที่สุด ในปัจจุบันแม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นพรีเมียมเหมือนกับ iPhone Air หรือ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Edge แต่ X เจ็ดสิบ Air ก็มีความบางน้อยกว่า และเป็นเพียงครึ่งน้ำหนักของ iPhone Air ที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัม แต่ที่น่าสนใจคือการออกแบบที่บางและเบากว่านี้ ไม่ได้แลกมากับความสามารถทางด้านเทคนิค มันมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด หนึ่งสองสองศูนย์ พี และ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่จะให้ผู้ใช้ได้เพลิดเพลินกับการใช้งานที่ราบรื่น และราบเรียบนอกจากนี้ยังมีความสว่างสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย นิตและมาพร้อมกับเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้งานแพร่หลายในปัจจุบัน และไม่เพียงเท่านั้นมันยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สี่พันแปดร้อย mAh ที่รองรับการชาร์จไฟเร็ว หกสิบห้า W และชาร์จไร้สาย สิบห้า W ซึ่งเป็นความจุแบตเตอรี่ที่มากกว่า iPhone Air และ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Edge อย่างมาก ที่มีแบตเตอรี่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า mAh และ สามพันเก้าร้อย mAh ตามลำดับ นอกจากนี้มันยังมีความทนทานที่ดีมาตรฐานกันน้ำ และฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด หกสิบเก้า และรองรับการตกกระแทกพื้นได้ดี ด้านกล้องถ่ายภาพมีกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลที่ใช้เซ็นเซอร์ภาพจาก Samsung รุ่นไม่ทราบชื่อ และกล้อง ultrawide มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถถ่ายภาพที่มีคุณภาพสูงได้อย่างง่ายดาย ในเรื่องของการประมวลผล Motorola ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีความเร็วสูงสุด สองจุดแปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ และมาพร้อมแรม สิบสอง จี บี แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ Storage ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ความจุ สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง จี บี ซึ่งจะให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นและรวดเร็ว Motorola Moto X เจ็ดสิบ Air มีสีที่น่าสนใจอีกด้วย ซึ่งมีการร่วมมือกับ Pantone ในการออกแบบสีที่มีความหลากหลาย สาม สีได้แก่ Glacier Grey Lily Pad และ Bronze Green ที่มีการตกแต่งที่แตกต่างกัน Motorola Moto X เจ็ดสิบ Air จะเปิดตัวในตลาดโลกในเร็วๆนี้ภายใต้ชื่อรุ่น เอ เจ็ดสิบ และคาดว่าราคาจะเปิดเผย ในอนาคตใกล้ๆนี้ด้วยความที่มีคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจมันคงจะเป็นที่ต้องการของผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่บาง และมีความสามารถทางด้านเทคนิคสูง แต่ที่น่าสนใจคือจะมีผู้บริโภคที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่บางและเบากว่านี้จริงๆหรือไม่ หรือว่าความพร้อมใช้งานที่ยอดเยี่ยมของมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้มันเป็นที่นิยม อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง